สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วอัญชิกานะคะสวยๆเลยนะคะนี่นะ นี่นะคะ นะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว65เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้น และริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว30เซนติเมตรจำนวน8เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์2ค่ะขนาดความยาว45เซนติเมตรจำนวน2เส้น เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้น ความยาว65เซนติเมตรนะคะเราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เอาเส้นที่1ค่ะจับมานะเส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะเอาออกค่ะลบเส้นที่3ขึ้นมา นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ8เส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะ นี่นะคะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนะคะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3ไป นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับนะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นะจับริบบิ้นมา1เส้นค่ะนับ1 2 3นะคะพาดข้าม3เส้นไปนะ นี่นะคะ จับพาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นนี่นะคะเราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี่นะ เส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะแล้วเราก็สอดลอด3เส้นกลับไปนะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นค่ะ1 2 3นี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะพอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ พับมาด้านหลังค่ะ1ครั้งนะคะแล้วเราก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอด3เส้นไปนะคะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นค่ะที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราก็สอดเข้าไปเลยนะคะนะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ ค่ะ นี่ค่ะ สอดเสร็จแล้วแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะนี่นะเส้นของเราอยู่ตรงนี้เราจะพาดมาแบบนี้นะคะนี่นะเราจะข้าม1เส้น2เส้นนะคะสอดรูที่3นี้นี่ค่ะ แบบนี้นะ นี่นะคะ นี่เส้นของเรานี่เส้นของเราอยู่ตรงนี้ ข้าม1เส้น2เส้นนี้ค่ะสอดรูที่3นะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดบนไปบนปลายริบบิ้นนี้ค่ะลอด3เส้นกลับไปนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ริบบิ้นมาพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะข้าม1เส้นนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ นะ นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะพับขึ้นด้านบนนะคะบิดมา สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้ นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว45เซนติเมตรค่ะจำนวน2เส้นนะคะ นะแล้วก็สอดขึ้นไป ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ จับพับลงมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ นะคะเหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ พับลงมา เสร็จแล้วสอดใต้ปลายริบบิ้นนะคะกลับขึ้นไปนะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกแก้วอัญชิกานะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ